ราเทนฟาร์มเป็นฟาร์มของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนื้อที่ตั้งอยู่ณตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แต่เดิมพื้นที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการเลี้ยงวัวเป็นอย่างมาก
ก็คือเกิดวิกฤตภัยแล้งนะครับ ชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับ น้ำอุปโภคบริโภค น้ำด้านปศุสัตว์หรือการเกษตรก็ไม่มีใช้นะครับ บางรายก็ต้องไปเข็นน้ำมาอุปโภคบริโภค รวมไปถึงเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุนเนี่ยก็ต้องไปเข็นน้ำมาใช้ลำบากมากครับ เกษตรกรบางรายเกิดอุบัติเหตุนะฮะรถเข็นน้ำคว่ำ ปัจจุบันนะฮะเราได้รับโครงการพระราชดำริโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ มาเจาะน้ำบาดาลให้เกษตรกร แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้น้ำนะครับ การเลี้ยงโคขุนก็ดีขึ้น สังเกตจากสุขภาพวัวนะครับ เมื่อก่อนเรากินน้ำจากน้ำผิวดิน ซึ่งมีสิ่งปลอมปนเข้ามาสุขภาพวัวก็จะแตกต่างกับน้ำบาดาลที่ใสสะอาด ถ้าเขากินน้ำที่ไม่ดีเนี่ยเวลาถ่ายออกมาเนี่ยถ่ายเหลวแล้วก็บางตัวเนี่ยถ่ายออกมาเป็นเลือด ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยความสูญเสียของแต่ละครั้งเนี่ยสมมุติว่าวัว100ตัวเนี่ยเวลาจะจับขายทีเนี่ยก็สูญเสียตก10ตัวนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็ลดความสูญเสียน้อยลงนะครับ ก็บางครั้งอาจจะมีตัว2ตัวหรือว่าบางครั้งก็ไม่สูญเสียเลยนะครับ
จากการได้รับประโยชน์จากโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริทำให้ปัจจุบันราเทนฟาร์มมีน้ำในการเลี้ยงวัวอย่างเพียงพอตลอดทั้งปีทำให้ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวได้เป็นอย่างดี
หากไม่มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ พวกเราก็คงจะลำบากนะครับ เพราะว่าน้ำก็คือปัจจัยสำคัญของประชาชนที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ด้านปศุสัตว์หาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้แล้วนะครับ ประสบนิกรที่นี่ก็คือซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่พระองค์ทรงเมตตานะครับ ให้โครงการน้ำบาดาลตำบลหนองฝ้ายนะครับ เป็นโครงการพระราชดำริ